โอ้โห ได้เป็นอีโนไร้ประโยชน์จริงๆ โอเค วันนี้ทุกคนจะไม่ต้องสงสัยว่าผมแต่งตัวเป็นใคร โอเค รู้ยัง ผมจะไม่พูดชื่อ เดี๋ยวบาป <laughs> แต่พูดได้แหละ พูดคำว่าพระ แต่ แต่ เอออุ้ยอุ้ยเดี๋ยวได้ต้องเป็นหรือเปล่า เราต้องระมัดระวังตัวระวัดระมัดระวังร่างกายของตนเอง เฮ้ยอย่าอย่าแนบนะ อย่าแนบนะ อย่า อย่าทำร้ายผม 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 โอ้โห เกมแหลกตาอีก เป็นไรครับ ฮะ ขอร้อง เป็นไร เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ รอบแรก รอบแรกขอแฮกเกอร์ชนะ รอบที่สองใครจะเป็นผู้ชนะ เชอรี่ฆ่ามันให้ได้ลัดแล้วว้ามากด กดแบบ กดมั่วหรือเปล่าครับคุณชาย กดมั่วหรือเปล่าครับคุณชายอีผู้ชายคนนี้ แรงโน้ตแต่เก่งมากเรื่องกระเรื่องการกระโดดคือเก่ง แล้ว เพียเลย เพียกับเชลลี่ตะกี้มันไปหยิบอะไร รู้ไหมไปหยิบของนักสืบมา มาใช้ประโยชน์ได้บ้างเลยมั้ง มากกว่าเชลลี่ โอเค อาจจะได้ยินเสียงอะไรผมต้องขออภัยด้วย เพราะว่าเป็นเสียงทีวีของยายผม เออ เรียบร้อยโดนเต็มๆครับ โอเค